ป้องกันหน้าดำและริ้วรอย โดยการป้องกันสิ่งนี้ครับ อาจจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยใครๆก็มีความรู้ว่าเวลาที่เราป้องกันแสง ยู วี จะทำให้เราหน้าไม่ดำแต่ผมอยากจะบอกว่ามันมีความลับครับใน ยู วี จริงๆเนี่ยมันเป็น subset ใหญ่ มันมี ยู วี เอ ยู วี บี แต่สิ่งที่ผมอยากให้จำก็คือ ยู วี เอ เนี่ยมันทำให้แก่เร็วริ้วรอยมา ยู วี บี ทำให้หน้าดำนะครับเวลาที่คุณโดนแดด คุณไม่ได้กำลังทำให้ตัวเองหน้าดำอย่างเดียวครับ มันทำให้คุณเนี่ยแก่เร็วด้วย ดังนั้นคุณต้องปกป้อง ยู วี ยังไงดีนะครับหรือปกป้องแสงแดดยังไงดี อันแรกเลยดูงานวิจัยนะเขาบอกว่าเวลาที่เราใส่หมวกที่มีปีกกว้างๆมันช่วยปกป้องแสง ยู วี ที่มาโดนหน้าเนี่ยได้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย หรือสองบางคนบอกว่าใส่หมวกไม่เหมาะเมืองไทยมันร้อนใส่หมวกแล้วเนี่ยมันทำให้ผมยุ่งอีกดูไม่สวยไม่หล่อไม่เท่อีกงั้นผมแนะนำว่าเปลี่ยนเป็นร่ม บางคนจะถามผมตลอดเลยเวลามาที่คลินิกความงามว่าต้องเป็นร่มที่มีแผ่น ยู วี ไหมผมบอกว่าไม่ต้องครับ จากงานวิจัยพบว่าร่มที่เราใช้เนี่ยแล้วใช้ได้ดีนะครับคือร่มที่มีสีเข้ม ร่มสีเข้มเนี่ยมันจะช่วยดูดซับแสงแดดทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี ได้สบายๆส่วนหนึ่งเลยผมว่าอย่างน้อยก็ถ้ายิ่งร่มกว้างๆนะแล้วเอาลงมาใกล้ๆชิดศีรษะหน่อย มันจะช่วยปกป้องแสงแดดได้ค่อนข้างดีอย่างน้อยก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คล้ายๆหมวกเลยแล้วดีอย่างหนึ่งคือผมคุณไม่เสียทรงด้วย อันที่สามคือทากันแดดนะครับอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก่อนออกจากบ้าน หรือก่อนออกจากสำนักงาน หรือก่อนออกจากอะไรก็ได้แต่โอเค ถ้าบางคนบอกว่าผู้หญิงอ่ะทาได้รอบเดียวงั้นคุณก็ต้องเลือกดีๆหน่อย อย่างน้อยผมแนะนำนะเอาที่มี เอส พี เอฟ แล้วก็มีค่าการันตีว่าเป็น พี เอ สามบวกเป็นอย่างน้อยนะแต่สำหรับคนที่กลัวว่าตัวเองจะต้องแพ้ครีมกันแดดผมแนะนำว่าให้ลองโดยการทากรอบหน้าช้าๆก่อน อย่างเช่นที่คลินิกเนี่ยถ้าใครไม่เคยลองกันแดดที่คลินิกผมจะบอกว่าให้ทาน้อยๆก่อน แล้วดูซิว่า หนึ่งถึงสอง วันแพ้ไหมนะครับถ้าใครอยากดูตัวอย่างก็พิมพ์คำว่ากันแดดก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวทีมงานผมจะส่งลิงก์ให้คุณดูตัวอย่าง แล้วคุณก็อาจจะไปหาซื้อตามคลินิกชั้นนำทั่วประเทศไทยได้เลยครับรักทุกคนนะครับปกป้องผิวหน้าดีๆจากแสงแดดคุณจะปกป้องหน้าดำและริ้วรอยไปพร้อมกันครับสวัสดีครับ